พอสืบไปสืบมาถึงได้รู้ว่าวงการโมเดลเนี่ยมีการโกงกันมากขนาดยอดเงินสูงถึง 20 ล้านนะฮะและแปะบอกเลยว่า 20 ล้านนี้ไม่ใช่ 20 ล้านแรกที่โกงไปก่อนหน้านี้แปะเคยทำคลิปไปแล้วมีคนโกง 3 ล้านก็มี 20 ล้านก็มีนะฮะโกงแล้วโกงอีกโกงซ้ำโกงซากซึ่งคนโกงพวกนั้นไม่ใช่คนเดียวกันนะแล้วทำไมถึงจัดการคนโกงพวกนี้ไม่ได้คนที่โกงไปแล้วไม่ได้เป็นคดีเหรอไม่โดนดำเนินคดีอะไรเหรอคนที่มาทีหลังถึงยังกล้าโกงกันอีกนะฮะแล้วยอดเงินไม่ใช่น้อยๆเลย 20 ล้านเนี่ย วันนี้เนี่ยจ่าเขาก็เลยติดต่อกับทางทนายว่าอ่ะเดี๋ยวให้ผู้เสียหายเนี่ยไปรวมตัวกันที่กองปราบนะครับแล้วก็ยื่นเอกสารไปเลยฟ้องให้มันเป็นคดีอาญาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อแต่ละคนโดนโกงปุ๊บก็ไปสน.แจ้งว่าผมโดนโกงโดนหลอกเรื่องการ pre-order โมเดลเรื่องการซื้อขายโมเดลนะครับทีนี้ตำรวจก็จะรับแจ้งความไว้